สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนประจำเดือนกันยายน 2565 นั่นเองนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาพันธ์ถึง 21 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนใน EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น ไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่10ไม้เท้าค่ะ เหนื่อยเนาะ มาใบแรกก็คือเหนื่อยเลยนะคะ ไพ่7ดาบนะคะ ไพ่ The Empress และเป็นไพ่ Queen ถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาววันศุกร์ค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เหนื่อยอยู่คนเดียว ผลักความสัมพันธ์ให้ไปข้างหน้าอยู่คนเดียว ต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ ต่อสู้กับ งาน ต่อสู้กับปัญหารอบข้างไม่พอ ต้องมาต่อสู้กับในเรื่องราวของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่1นะคะ มี ใครบางคนที่พูดไม่หมด บอกไม่หมดนะคะ มีสิ่งปิดบังซ่อนเร้น หรือคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว หรือคุณอาจจะมาก่อนแล้ว มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ แต่ แน่นอนค่ะ ในที่นี้หมายรู้สึกว่าคนที่เหนื่อยคือคุณ คนที่พยายามผลักความสัมพันธ์ให้ไปข้างหน้าก็คือคุณ คนที่พยายามในความสัมพันธ์แล้ว เราต้องมานั่งระแวง เราต้องมานั่งให้กำลังใจตัวเองก็คือคุณ นะคะ เนาะ ซึ่งมันเหนื่อยมากๆนะคะ เหนื่อยมากๆ คือไม่เข้าใจแหละว่า ในเรื่องของความรักมันต้องมีสองอะ เราไม่อยากแชร์อะไรกับใคร เราไม่อยากเป็นที่หนึ่ง แต่เราอยากเป็นหนึ่งเดียว นึกออกปะ นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของ ชาวราศีมีนลัคนามีน ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์คำผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดมากเนาะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนกันยายน 2565 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ 8 ไม้เท้านะคะ ควีนถือดาบค่ะ ไพ่ 5 ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุเดียวกันกับคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่า ในช่วงเดือนกันยายนนี้ให้ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องราวของปากเสียง การพูดคุย การพูดคุยอารมณ์ ความเครียด คำพูด นะคะ ตรงนี้ให้ระวัง เพราะว่ามีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้ง่ายมากๆ ทะเลาะกันจากการสื่อสารจากคำพูดจากอารมณ์จากอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะคะ ที่มีการแบบพูดคุยสื่อสารมีโอกาสที่จะปะทะกันสูงมากนะคะ ไม่รู้สึกว่า สถานการณ์หรือว่าแนวโน้มสถานการณ์ความสัมพันธ์ต่างๆมันมีโอกาสที่จะได้คุยกันก็จริง แต่ก็มีโอกาสที่ จะ คุยกันหรือว่าจะฟาดฟันกันด้วยคำพูดด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องมีสติให้มากนะคะ ตรงนี้นะคะเนาะคือถึงแม้ว่าจะมีหน้าไพ่ของการตีกัน แต่ไม่ก็ไม่คิดว่าคุณและเขาจะตีกันหรอก แต่ว่ามันจะเป็นการตีกันด้วยคำพูดแล้วก็อารมณ์ที่ใช้แบบฟาดฟันซึ่งกันและกันน่ะนึกออกปะที่ใช้ทำร้ายหัวใจกันและกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณและเขากันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ มาดูกันเนาะไพ่ใบแรกเป็นไพ่1ไม้เท้านะคะ ควีนถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า และเป็นไพ่3เหรียญค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนคุณอยากคุยกับเขา คุณอยากปรับความรู้สึก ปรับความเข้าอกเข้าใจ ปรับทุกสิ่งทุกอย่างคือเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม นับหนึ่งใหม่ได้ไหม คุยกันได้ไหม เราผิดพลาดตรงไหน ให้โอกาสปรับแก้ปรับจูนกันได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พร้อมที่จะนับหนึ่งใหม่ พร้อมที่จะแบบเดินไปด้วยกัน พร้อมที่จะมองอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแค่ว่ากลับมามั่นคงต่อเราได้ไหม อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกนะคะ ของคนที่ชาวราศีมีนลัคนามีนคิดถึงนะคะคนคนนั้นนะคะ เขาคิดอย่างไรกับชาวราศีมีนลัคนามีนมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่1ถ้วยนะคะ Queen ถือถ้วยนะคะไพ่ Strength ค่ะและเป็นไพ่7เหรียญนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนตัวเขา ความจริงอ่ะเขารักคุณนะเขายังรักคุณอยู่แต่เขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะเบื่อหน่ายกับความสัมพันธ์ที่คุณพยายามที่จะจุกจิกจู้จี้พยายามที่จะควบคุม control เขานึกออกปะพยายามที่จะแบบเธอต้องทำอย่างนั้นสิเธออย่าทำอย่างนี้สิเธอต้องเป็นอย่างนั้นสิเธอต้องไม่เป็นอย่างนี้สิ อะไรประมาณนี้นึกออกปะคือแบบเขาไม่อยากจะเป็นลูกคุณนะนึกออกไหม เขาเป็นคนรักเขาไม่ใช่ลูกนะคะเขาเป็นคนรักเขาไม่ใช่สัตว์เลี้ยงทำไมต้องควบคุม control ทำไมต้องแบบมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกัน นึกออกปะ คือเขาอยากจะมีอิสระอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวของเขาที่เขาจะแบบเขาเรียกว่าอะไรมันคือการให้เกียรติอะมันคือการให้เกียรติกันและกัน ไม่ใช่การบังคับไม่ใช่การ ควบคุมกดดัน control นะคะตรงนี้แต่ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักคุณค่ะนะคะแต่เขาก็รู้สึกอึดอัดเหลือเกินนะคะในพฤติกรรมหรือว่าในความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะคะมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุก็ได้ที่ทำให้เขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอยู่กับคุณแล้วเขาไม่สบายใจเขาก็เลยแบบ นะคะไปคุยกับคนอื่นแล้วเขาสบายใจมากกว่าอะไรประมาณนี้มันอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆที่การที่คนรักกันอยู่ด้วยกันนานๆมันจะมองข้ามไป ตรงนี้นะคะมันสำคัญเนาะมันอาจจะเป็น จุดต้นเหตุเล็กๆก็ได้ที่ทำให้ เกิดสภาวะการนอกใจประมาณนี้ก็ได้นะคะแต่ถามว่าเขาอยากจะไปจากคุณไหมเขาไม่ได้อยากจะไปจากคุณ เขายังรักคุณอยู่นะคะแล้วก็เขา อย่างน้อยเขาก็ยังคิดนะคะว่าเอ้ยความสัมพันธ์นี้มัน เขายังรักคุณอยู่อ่ะเขายังอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปเขาคิดว่า มันก็น่าจะปรับกันได้มันก็น่าจะคุยกันได้แต่เขาก็รู้สึก อึดอัด ในระยะเวลาเดียวกัน นะคะตรงนี้นะอันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมีนลัคนามีนกับคนรักจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำไปได้เป็นไพ่2เหรียญนะคะยังคงประคับประคองกันได้อยู่แต่ก็ล่อแร่เหลือเกินนะคะ Queen King ถือ ดาบนะคะ The Moon ค่ะและเป็นไพ่ Hermit นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะอย่างที่เมย์บอกก็ยังอยู่นะคะยังไม่ไปไหนยังไม่เลิกกันนะ <laughs> แต่ว่า ก็ร่อแร่เหลือเกินนะคะก็ พยายามประคับประคองถึงแม้ว่ามันจะ ไปได้ยากแต่ก็ยังจะไปอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ เกิดความห่างเหินซึ่งกันและกันนะคะถ้าหากว่ายังไม่ปรับ แน่นอนค่ะการแทรกเข้ามาของบุคคลนอกนะคะก็มันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้แย่ลงไปอีกแน่นอนนะคะตรงนี้สำหรับคนที่มีประเด็นในเรื่องราวของความรักนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะมาดูคำแนะนำกันเนาะคำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ The World นะคะ ไพ่ Queen ขอโทษค่ะ King ถือเหรียญนะคะไพ่1เหรียญค่ะและเป็นไพ่ The High Priestess นะคะชาวราศีมีนลัคนามีนไพ่ทาโร่แนะนำว่า 1 คุณต้องหนักแน่นก่อนนะคุณต้องใจเย็นคุณต้องมีสติกับตัวเองก่อน ถ้าหากว่าเราไม่มีสติเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยนะคะเราต้องมีสติก่อนคือ 1 2 ใจเย็นค่ะ 3 นะคะเรียนรู้ กับปัญหาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่ในความสัมพันธ์ตั้งแต่ครั้งแรกคุณต้องดูคุณต้องรู้และคุณต้องหาให้เจอว่าจุดเล็กๆที่มันเป็นประเด็นเป็นจุดของปัญหาที่ทำให้ ความสัมพันธ์มันมีปัญหาตั้งแต่แรกคืออะไร นะคะแล้วเราค่อยไปแก้ณจุดๆนั้น นะคะดังนั้นอย่างที่เมย์บอกว่าคุณต้องมีสติก่อนถ้าคุณไม่มีสติคุณก็จะหาจุดนั้นที่มันเป็นจุด ปัญหาไม่เจอนะคะ บางครั้งบางทีมันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่เรามองข้ามไปแต่นั่นแหละค่ะมันทำให้เกิดรูรั่วซึ่งมันรั่วใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในความสัมพันธ์และทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะดังนั้น แก้ให้ถูกจุด นะคะแก้ให้ถูกจุดและการสื่อสารสำคัญต้องสื่อสารกันให้ดีนะคะแล้วก็ ไม่อยากจะให้ใจเย็นๆนะคะหนักแน่นนะคะแล้วก็รักตัวเองให้มากๆถ้าหากว่ามันกู้ไม่กลับกู่ไม่กลับแล้วนะคะก็ปล่อยไปค่ะ นะคะก็ถือซะว่าโอเคเราทำบุญกันมาแค่เท่านี้แต่ถ้าหากว่า อย่างที่ไม่บอกว่าในหน้าไพ่ของเขาที่เขารู้สึกกับคุณเขาก็ยังรักคุณอยู่แล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็พร้อมที่จะปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันก็ลองคุยกันนะคะก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ